ถ้าคุณคิดว่าการฟังภาษาอังกฤษของคุณดีแล้ว คุณมาฟังสำเนียง Cockney ของ Adele ดูก่อน หูฉันดับไปแล้วหนึ่งสู
The thing is, I was in her dressing room and I was like, there was only a little curtain separating us while she was having her makeup done, and I started like going, I don't think I can do this. I don't think I can do this. And she would have heard it all.
ขออนุญาตแปลไปน้ำตาไหลไปนะ Adele นะคะเขาก็ปลื้มบียองเซ่มาก แล้วมีวันหนึ่งที่เขาต้องไปนั่งในห้องแต่งตัวของบียองเซ่
The thing is, I was in her dressing room and I was
The thing is, I was in her dressing room. คือเรื่องของเรื่องก็คือฉันนะอยู่ในห้องแต่งตัวของบียองเซ่นะคำว่า the thing is ฝรั่งใช้บ่อยหลาย ๆ เลยนะคะ มันแปลว่า เรื่องของเรื่องก็คือ ประเด็นมีอยู่ว่า เรื่องมีอยู่ว่า the thing is ตัว th นะคะ ออกเสียงยากเนาะ เอาปลายลิ้นออกมาระวังฟันบนฟันล่าง the the แต่คราวนี้มันมาพร้อมกันสองโตเลย The thing the thing อีกประโยคนึงที่น่าสนใจ I was in her dressing room. ฉันน่ะอยู่ในห้องแต่งตัวของหล่อน dressing room dressing room ก็คือห้องแต่งตัว มาลองกลับไปดูประโยคนี้อีกสักครั้งหนึ่ง
The thing is, I was in her dressing room and I was
ฟังบ่ได้เลยบ่เป็นหยัง ฉันแกะประโยคนี้ประมาณ แปดสิบเก้า ครั้ง ยากที่สุดเท่าที่เคยฝึกฟังภาษาอังกฤษมาสู่
Like, there was only a little curtain separating us.
There was only a little curtain separating us. มันก็มีแค่ม่านเล็กๆ กั้นเราไว้อยู่ A little curtain a little curtain ก็คือม่านเล็กๆ ประเด็นของสำเนียง Cockney ของ Adele นะคะ เขาไม่ออกเสียงตัว T เลย ปกติก็จะ a little a little curtain curtain แบบนี้แม่นบอแต่เขาออกเสียงว่า a little curtain a little curtain
Like, there was only a little curtain separating us.
ตัว T หายไปแล้วกับหวยงวดเมื่อกี้ของฉัน There was only a little curtain separating us. มันมีแค่ม่านเล็กๆ กั้นเราไว้อยู่ระหว่าง Beyoncé แล้วก็ Adele
While she was having her makeup done, and I started like going, I don't think I can do this. I don't think I can do this. And she would have heard it all.
While she was having her makeup done, and I started like, oh, I don't think I can do this. I don't think I can do this. ในขณะที่ Beyoncé เขาก็กำลังแต่งหน้าของเขาอยู่ ฉันก็เริ่มแบบโอ๊ยฉันไม่คิดว่าฉันจะทำมันได้เลย ฉันไม่คิดว่าฉันจะทำมันได้ ขณะแปลนี่ อารมณ์ฉันก็ต้องเต็มร้อยนะ เดี๋ยวจะสบประมาทฉันว่าฉันทำบ่ถึง
Can do this, and she would have heard it all.
And she would have heard it all. ก็คือ Beyoncé เนี่ยก็น่าจะได้ยินทุกสิ่งที่ Adele ได้พูดออกไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับ Beyoncé ขนาดนี้ สำเนียงของ Adele นะคะ
This, and she would have heard it all.
She would have heard it all. คำว่า all ที่แปลว่าทั้งหมด Adele ออกเสียงว่า all โอ คือสระโอจังสิคือกกลิ้นข้างหลังต้องยกสูงขึ้นนะ She would have heard it all ถามว่ายากสุดบอนี่สำเนียง Cockney ยากสูถ้าเทียบกับสำเนียง Scouse ของลิเวอร์พูลฉันก็ยังจะบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลนี่คุณก็ยังสามารถจับคำได้บางคำ อันนี้เอามาให้ได้เรียนรู้ว่าแค่ในประเทศอังกฤษเองก็ยังมีหลากหลายสำเนียง แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากทุกสำเนียง เดี๋ยวฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการดึงสำเนียงนั่นสำเนียงนี่มาให้หมู่สูฝึกฟังนะ ถึงแม้ว่าหูฉันจะค่อยๆ ดับไปเรื่อยๆ ก็ตาม ถ้าชอบนี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันแน่นะ ยังรักหมู่สูเหมือนเดิมนะ See you again next time. Thank you for watching. Bye bye. Love you.